โอเคสบายดีพี่น้อง
อ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้ออยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
สาวบัวไลเป็นตากล้องให้น้องนัดพี่น้อง
แม่ในชายบัวไล่เป็นตากล้องให้
น้องนัด
ตอนนี้กำลังทอดหมูสิตำหมากหุ่งกินข้าว ข้าวเที่ยงพี่น้องไว้แต่ว่าบ่ายนะ หากะหิว
โอ้ย
ไปนอนแล้วได้ก็นอนบ่หลับหิว เลยลุกมา
สบายดีพี่น้อง
แล้ว
สบายดีพี่น้อง
แล้วตัวเป็นน้ำมันเหรอนะ
คนคนนั้นคนนั้นเมื่อเมิดเลยขาดคนนั้นเมื่อก็ไปผักผ่อน
มันมันเป็น
จนหัวยุงจนหัวหยุ่งหมด
แม่น อ่าฮะ
ต้องนอนมาลาต้องนอนเล่น
งีบหน่อยหนึ่ง
นอนเล่นแล้วก็เลยหิว
กลับมาทั้งครัวละคนก็จะหายหายไปหมดเลย
ผู้นอนรับนะพูนนางอยู่นะพี่น้องนี่นะผู้นอนรับนะ
โอ้ย
สาวจ่อยนี่ อันนี้รับสนิทเลย
มาดูนะ มันพักผ่อนไปแล้วจอยแขกเมื่อวัดนะ
นอนรับได้แล้ว
<laughs> บ่เห็นกันนอนในข้างๆกันหั่นเลย
นั่นบอก อ่า
เพลียพี่น้องเพลียแห้งเหนื่อย
<laughs> อุ้ย ออก <laughs> มัน
มาทำดูมาก่อนบอก
เดี๋ยวพี่น้องมากินอันอันตำอันนี้น้ำกัน ตำอันมะละกอเนี่ย
ว้าโอ้ยบ้า
กินกับหมาเลยพี่น้อง
นางหากระตื่นเขาจ่อยนะหากระตื่นแต่นอน ยังเพลียแห้ง
คนนักแห้งได้คืน
เมื่อมันจะแตก
ที่ตำหูกาตื่นใจพี่น้อง
ตาสว่างได้ปะ
แม่ตาสว่าง
มันแตก ระวัง <laughs> ระวังมันถึกหนาเด้อน้องนัดเลย
มันคือแตะแท้
บอกให้แต่ครับเพราะ
ออกไหมคะจ่อย
คุณได้ปฏิฆานะ
สมวย สมวยเมียบอกควันนะเด้อ
มวยว้า ทุกพักเว้ย
เจ็บตรวจเมื่อไหร่วะ
เมื่อไรวะ
บ่เมื่อง่ายนะ
บ้าเคยไปแล้ว
ลูกค้าอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านพอแหละ
ทอดหมูอันหนังหมูมันอยากแตกแน่พี่น้อง
ทอดนางหมูพี่น้องเลย กับซีนแล้วก็ใส่กัน
ปลามันแห้งโดนน้องนั่นเลย
บ่ให้ง่ายๆเนาะ
แม่นปลามันแห้งแล้วเฮาจังคนเฮิงๆจากคนเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันสิแตกใส่
อืม
มันสิแตกใส่ผู้เสียงสิตับตับ
คนกับบางแน่พี่น้องเลย
คนก็เริ่มเมื่อนะ
เขาเจ้าเมื่อนำ
แม่น
เป็นครับ
คนเริ่มเมื่อเบิดเลย บางคนก็เมื่ออาบน้ำเนาะ
เฮ้ยเราได้โอ้ย
ออกไหม เอาเอาเอา ลบ ออกแม่เนาะ น้องเยี่ยม
โอ้ย
มันจะพงใช่
ไม่มานั่งมันเท่าแล้วแบบนี้ มันเป็น
น้องนัดมาถอดหมูว่ากระแตกวงแล้ว
ทอดหลายคน
บ่นางหมูตั้งมันอันนั้นได้
พอจะหน่อยพระจอย
ลงเมื่อ
ตื่นตานอนว้าย มาทางนี้บัด
เอาอีกทีก่อน
หนังหมูมันอยากพง
มันมาแล้ว
บางคนก็จะใส่น้ำน้ำ
น้องนัด อืม
ว่าทอดแล้วมันสิบ่พงมันก็พงคือเก่า
โอ้ยพวกมาเร็วอันนั้นนะ
คือเก่าแห้งแห้งพงกว่าเก่าบ่จ๊ะ
ขวาย
แม่พูด
น้องนัด <laughs> จะสังเกตผู้กระถาอยู่ผู้คนอยู่
นี่หมอกระทะนะ
อืม
ว่าคนไทยเดียวมันเป็นน้ำมันเนาะ
แม่น เพราะว่าให้มันกรอบเด้มันไหม้น้ำมันเขา
คำเพราะว่าสิเมื่อ
ถามเขานี่
ว่าเพลงนี้ปันว่า
ยายจักยายอยู่ไสถายายเจ้าว่าเพิ่นเมื่อแล้วปะจ๊ะ
ต้องพิมพ์ปัด แต่เป็นยก
มากับยายบ่
มากับยาย
ขนาดนางยังเสียเลย
หมูหั่นนะพี่น้อง
เลี้ยงโมว่าง
โอ้ยเสียวเด้ เสียวนำเด้ โอ้ย
อืม
จอย ถามว่าเนี่ยสี่หมูเลยเด้อ
สังเกตน้องนัด
ไปมาขาย
เอาคือว่าเนี่ย
วิธีคนหมูแบบนั่น
มีคนเนาะกินขางกัน
ว่าเนี่ย
ไปส่งดอกมันเอาให้ไปแม่ ไป เรื่อยนะ ไป
ดังไฟอยู่ไหน
ฮะ นัดว่าอยู่ลอย
อะไรยังฮะ
ยัง
โอ้ย
ตกใจว่า เสียงมันดัง
ตกใจสิมาโค้งนะ
ความซะผู้นางผู้เรื่องผู้เล่า
โอ้แล้วมาเก็บอะไรพี่น้อง
กระตุก
นี่
น้อง
แบบนี้โลด
น้องยังย่านคือเก่า
นี่ใครไหม
เอาบ่ถุงมือ
ว่าเป็นใหม่ให้
มันเป็นอะไร
ทอดแบบ
มันก็พงกับเรื่องแล้ว
อันนี้คือประสบการณ์การทอดแบบ แบบใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยแบบใหม่แต่ก็บ่คือไผบ่มีไผคือพี่น้อง
นี่
<laughs> เอาเอาน้ำไปใช้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โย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 อันนี้ก็มวย
บอกอยู่ว่าทันสุดความนะ
บ่จะแตะให้ก็ระเบิดได้มันก็แตะเลย
ยางว่าท่านมีเจ้า
ยัง
นั่นจ้าเจ้าเอ้ยจอยเอ้ย
อย่าอย่าให้หิวเต้าตัวนี้มาให้
เอาไปให้ตราชา
ต้องปิดหลัง
จัดการเลยตรา
ถ้าแข่งกันจะมาใกล้ๆกันอย่ามาอย่ามา
บ่ได้อยากเพิ่มให้
แน่แน่นี่แล้วก็แน่หลายๆเลยค่ะเดี๋ยวเรียกค่ะ
เฮ้ยที่ตับไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียวเด้น้องนัดเอ้ย
อีเลย อัตตาเลยเฮ้ย
ฮะ
อีเลยนะ
บ้านให้รู้นะคะ
ค้าง ค้างให้เพิ่นเอ้า
บ้านให้รู้
เอายังเอายัง
ตามไปนะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
เร็วเร็ว
เอาไปหาแล้ว
โอ้ จน
เฮ้ยมันใหม่ให้นะ
โอ้ย
มันเตะกระเดียกกระเดาะเลย
หนังหมูเนี่ยนี่แล้ว กันหนังนะ
บ่ใส่น้ำมันบ่หลายนะ
ไปเจอเบอร์เธอไปเจอสาวของเขาไปเจอ
มันก็แตกเป็นธรรมดา
บ่
ถ้าใส่น้ำมันหลาย
มันใหม่ก่อน
จากให้ข้าวแล้ว
แล้วบ่เป็นหยัง
เอาน้ำมันมาใส่เลย เอาเอา
บ่ได้ดอกเอื้อย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่เอาใส่ได้ เสียวน้ำนองหนัดเด้พี่น้องเอ้ย
นะฮะปั๊มจะเป็นที่แบบแล้ว
เราเนี่ยบ่ได้กินตำเนาะ
ปั่น
โอ้ย
แทน
อ่านเออ
อยากกินของแสบกันเนี่ยนี่นั่น พงปุบปับปุบปับ
อืม
ไฟมันแห้งว่าจังเนาะ
ไฟแห้ง
น้ำมันมันน้อย
อืม
อื้อ น้องนัดเอ้ย
เฮ้ย
น้องนัดเอ้ย
เอาผู้ใดนี่
<laughs> โอ้ยเหียซะแล้วเนาะ เอาน้ำมันโป้งซะก่อนก็ได้น้องนัด
ปรุงก่อนนะเอื้อยปรุงก่อนก็ง่ายเด้
โป้งโป้ง
ปรุงแล้วบ่น้อง
โป้ง
ปรุงปรุงโลด
มันบ่มีน้ำมันบ่
อืม
อ้ายมันหนัก
ปรุงใส่น้ำมันบ่
ปรุงใส่น้ำมันบ่
ง่ายอยู่บ่บ่ใส่จ้ะ
เอามาใส่
ปรุงก่อนมันใหม่บ่เบิดเลยนี่นะ
ยังแตกอยู่
บ่ใหม่ดอกพอดีเลย
เอาน้ำมันมาเทใส่หน่อย
เบิ่งมือใส่น้ำมันมาใส่
ใกล้สิได้กินละหั่น
ได้เด้อ เรื่องอะไร
อุ้ยเผื่อสิได้กินแสนทรมาน
ซิมซิม มัน
โอ้ผู้ทัก
มันห่อนเด้อ
ไปแตกที่ในปากไป
เท่ไหม
แตกตุบตับตุบตับอยู่ปากกูบอกโอ้ย โอเคพอ
อืมแซ่บ
เจ็บ
อืมอืมอืมแซ่บ
เจ็บอะไร เอาขืนต่อพี่น้อง
อร่อย อร่อยเวอร์
อ่า
ถาทอดนี่นะบ่อร่อยกัน
อะไรบ่อะไรแต่
อร่อย
กินได้ละพ่อ
อร่อยเวอร์เลย
ของแซ่บ
<laughs> จนสิแล่นไปแล้ว มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง เบิ่งทางนี้ ป้าเถอะ พากันย่างคุยกันบัดนี้ ของอยู่ของกิน
เอามาลงหมอลูก
มาเถอะเสี่ยวกันบ่น่ะ เด้อจังไดคือคนละเบอร์แท้
มันเสียว เมียน้อยใหญ่ๆ ใหญ่
จะไม่น้อยเข้าแล้วกูมือนี่นะ
<laughs> น้องแทนยังบ่ได้เมื่อบ่
เนี่ย
อืม
เกี่ยวกับน้ำมือเดียวเป็น
ยังบ่ทันได้เมื่อ
อ
น้อย
อ่ะอ่ะอ่ะถุงยาลูกถุงยาก็
ืม ถูยาไว้ไว้
ถุงยา
อืม
ยังบ่ทันได้เมื่อจักหน่อยค่ำจักหน่อยพุ่นแหละ
อื ม
มื้ออื่นจะมา
นางเอกฮะนี่เด้
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่ได้นอนแล้วมื้อนี้
นอนอยู่ใส่
ยังบ่ได้นอนบ่
อืม
เอ
ว่าสิลงมานอนก็หันมานอนอยู่นี่
อ
โอ้ย กับบ้านนอนแล้วจัง
ตกลง
อืม
ตามานหั่นน่ะ
อืมตกลงแล้วก็บ่นอนมันผู้ใดมื้อแลง
บ่ต้องนอนมื้อแลงก็บ่ต้องนอนอีกดึกๆพุ่น
มื้อแลงนั่นคือสิรับแต่นี่
<laughs>
โอ้ยถ้ามันคนรับก็รับก็ได้ดอก
อืม
แม่คนก็รับบ่ได้
เพื่อสิหลับเพื่อสิหลับง่ายบ่แม่นค่อย
เพราะว่าจะนอนนอนนอนได้น้อยเดียวนะครับก็มีแห้งตาแล้วก็ตื่นมาคือเก่าเนาะ
แม่น ปุ้ยคุณน้อง คุณน้องขา เอาสูตรเอื้อยไปใส่
บ้างแต่หนาก็พอ
<laughs>
มือนี่แหละอันตรายคือมือนี่แหละ
อา
มือบริษัทถุงมือ
นี่อยู่ได้เอาบ่
อืม
ตอนนี้จบมืออยู่ได้
กำลัง เรื่องเอาหอยพี่น้องเอ้ย
อ้ายเป็นจะแซ่บจะได้พี่น้อง
ไปตะกินไปตะกิน
เสียวโป
พร้อมตำดังเนี่ย
สุกแล้ว ปลาโถผู้ตำโคกบากใหญ่ สุดยอดคันว่าสุดยอดเลยคือจังสิโลด
โตแตงโมเขาเตรียมพร้อมแล้ว
มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยข้าวเพลพี่น้อง แต่ว่าเป็นข้าวบ่ายของเฮาเนาะเฮาหากะหิว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อสบายดี
แน่
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย